วันนี้จะมาทำคลิป 5 อาการสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฮ้ยคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาการอะไรบ้าง แล้วเราก็จะมาสอนวิธีการดูแลปัญหาผิวสำหรับคนผิวแพ้ง่าย ดังนั้นใครที่มีผิวแพ้ง่าย ผิวมีผดแดงแสบแห้งลอก ต้องดูคลิปนี้เลยทุกคน สวัสดีทุกคนพบกับเราอีกแล้วกับช่อง EB บ้าบอวันนี้เราจะมาทำคลิป 5 อาการสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย เพื่อที่จะพาทุกคนที่แบบกำลังงงกงอยู่ว่าตัวเองเป็นผิวแพ้ง่ายหรือเปล่ามาสังเกตผิวตัวเอง แล้วก็จะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาผิวและที่สำคัญเนี่ยเราก็จะมีแนะนำ product ที่ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ด้วย แต่ก่อนอื่นนะทุกคนเรามาทำความรู้จักกับคำว่าผิวแพ้ง่ายหรือว่า sensitive skin ก่อนหลายๆคนเนี่ยจะชอบเข้าใจผิดว่าผิวแพ้ง่ายจะเกิดกับคนที่เป็นสิวเท่านั้นแต่ความจริงแล้ว มันไม่ใช่เลยทุกคนคือผิวแพ้ง่ายเนี่ยเป็นสภาวะผิวที่สามารถเกิดได้กับทุกผิวเลย ไม่ว่าคุณจะผิวสุขภาพดีคุณก็เกิดภาวะผิวแพ้ง่ายได้ หรือว่าในคนที่เป็นสิวก็สามารถเกิดผิวแพ้ง่ายได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าคนเป็นสิวเท่านั้นถึงจะเป็นผิวแพ้ง่าย ผิวแพ้ง่ายสามารถเกิดกับพวกเราได้ทุกคนย้ำอีกรอบนะทุกคนว่าทุกคนโดยเขามีการสำรวจนะทุกคนว่าในโลกนี้ของเราเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วมีคนที่เป็น sensitive skin เนี่ยเท่าไหร่ ผลปรากฏว่า 70% เลยทุกคนที่มีผิวที่เป็น sensitive skin ถ้าจะพูดง่ายๆนะทุกคนถ้าคนทั้งหมด 10 คนเดินมาให้เราดูเนี่ยจะพบว่า 7 คนเลยที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย ดังนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายเนี่ยไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเครียด พวกเราเป็นคนส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ยพวกเราจะจับมือร่วมมือกันแก้ไขปัญหานี้ไปด้วยกันแบบเพื่อนหญิงพลังหญิงเลยทุกคนที่จริงแล้วสาเหตุของผิวแพ้ง่ายเนี่ยมันมีแบบ
โอ้โหร้อยปัญหาร้อยเหตุผลเลยทุกคนยิ่งกว่าความรักซะอีก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะสรุปง่ายๆให้ฟังว่ามันมีสาเหตุใหญ่ๆมาจาก2 factor ด้วยกันก็คือปัจจัยภายในร่างกายของเราและอีกอย่างหนึ่งก็คือปัจจัยภายนอกถ้าปัจจัยภายในก็คือสิ่งที่อยู่ภายในเราอ่ะทุกคนเช่นแบบความเครียดของเราการอักเสบภายในร่างกายหรือว่าการนอนหลับที่ไม่เพียงพอหรือว่าการบริโภคอาหารเนี่ยก็มีส่วนนะที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดอาการ sensitive skin ขึ้นส่วนปัจจัยภายนอกทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ารังสี UV ความชื้นมลภาวะ PM 2.5 ควันต่างๆหรือว่าการที่เราใช้ skincare ที่มันส่งผลทำให้ผิวเราเนี่ย over exfoliate หรือว่าระคายเคืองเกินไปพูดมาขนาดนี้แล้วหลายๆคนก็คงแบบ
นั่งคิดตัวเองส่องกระจกแล้วก็ดูว่าเฮ้ย
สรุปแล้วเราผิวแพ้ง่ายหรือเปล่าแบบคุยกับตัวเองไงดังนั้นทุกคนไม่ต้องคุยกับตัวเองวันนี้เราจะมี 5 อาการที่จะพาทุกคนเนี่ย checklist ไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยคุณเป็นผิวแพ้ง่ายหรือเปล่าซึ่งถ้าใคร checklist ตามนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นผิวแพ้ง่ายทาง Cetaphil เองเนี่ยเขาก็ได้มี product ที่เขาได้ปรับสูตรใหม่แล้วก็ปรับโฉมใหม่เพื่อที่จะมาตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายหรือว่า sensitive skin เรียบร้อยแล้วซึ่ง checklist ข้อแรกเลยนะทุกคนก็คือเกราะป้องกันผิวอ่อนแอหรือว่า skin barrier เนี่ยอ่อนแอลงซึ่งสาเหตุที่จะทำให้ skin barrier อ่อนแอลงก็คือจากทั้งสาเหตุปัจจัยภายในและภายนอกที่เราได้บอกมาซึ่งเกราะป้องกันผิวหรือว่า skin barrier เนี่ยมันมีความสำคัญยังไง คือ skin barrier ถ้าเปรียบง่ายๆ มันจะเหมือนกำแพงเมืองทุกคน กำแพงป้องกันผิว ป้องกันข้าศึก ป้องกันการกระตุ้น ป้องกันการทำร้าย ถ้ากำแพงนี้แข็งแรงมันก็จะทำให้เมืองเราผิวเราเนี่ยสุขภาพดีก็คือไม่มีข้าศึกหรือว่าอะไรมาทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดการอ่อนแอได้ แต่ว่าถ้ากำแพงเนี้ยมันพังลง มันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยไวต่อการกระตุ้นต่างๆไม่
ว่าจะเป็นโดนรังสี UV ก็เกิดการกระตุ้นอักเสบได้ โดนมลภาวะก็ทำให้เกิดการอักเสบผิวแห้งได้ หรือว่าแบบเฮ้ยแค่เราเครียดนิดหน่อยหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็จะทำให้ผิวเราพังได้ง่าย
อาการข้อที่2นะทุกคนก็คือผิวแห้งกร้านขาดความชุ่มชื้นนั่นเอง เพราะว่าผิวแห้งกร้านขาดความชุ่มชื้นเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงทำให้เราเนี่ยเป็นภูมิแพ้ผิวหนังได้มากกว่าคนปกติถึง 3 เท่า checklist ข้อที่ 3 ก็คือผิวไม่เรียบเนียนมีผดผื่นนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าใครสังเกตตัวเองนะถ้าผิวเราเนี่ยมี sensitive skin แล้วผิวแห้งนานๆ มันก็จะส่งผลให้ผิวเราเนี่ยเกิดอาการอักเสบของรูขุมขนแล้วก็เป็นผดผื่นตามมาได้ และที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือผิวเราเนี่ยไม่เรียบเนียนแล้วผิวดูสุขภาพไม่ดีนั่นเอง checklist ข้อที่ 4 เลยก็คือผิวแห้งตึงขาดน้ำเพราะถ้าเราปล่อยให้ผิวแห้งนานๆเนี่ยผิวมันก็จะมีความตึงมากขึ้นใครที่รู้สึกว่าตึงผิวไม่สบายผิวเนี่ยก็ให้สังเกตตัวเองนะว่าตัวเองเป็น sensitive skin หรือว่าผิวแพ้ง่ายหรือเปล่า เพราะว่าอาการผิวแห้งตึงขาดน้ำเนี่ยเจอได้ 98% ของคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายเลยทุกคน checklist ข้อสุดท้ายก็คือผิวแสบระคายเคืองง่ายนั่นเอง อันนี้ก็เป็นผลพวงจากทุกข้อทุกคน เมื่อผิวแห้งผิวอ่อนแอ skin barrier อ่อนแอลง มันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ย sensitive ต่อการกระตุ้นได้ง่าย ใครที่เช็คทั้ง 5 ข้อแล้วแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองต้องเป็นผิวแพ้ง่ายแน่ๆเลย ไม่ต้องกังวลวันนี้เราจะมีproduct ที่ช่วยแก้ปัญหานี้มาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกัน นั่นก็คือตัว Cetaphil นั่นเอง ซึ่ง Cetaphil line เนี้ยเป็นไลน์ใหม่ที่ถูกปรับสูตรแล้วก็ปรับโฉมใหม่ให้เหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันมีตัวไหนบ้างทุกคน ซึ่ง skincare ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็น skincare ตัวที่เขาปรับสูตรใหม่ของทาง Cetaphil นะทุกคนเพื่อที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ เพราะว่าเขาได้เพิ่มส่วนผสม 3 ตัวเข้าไปก็คือตัว Skin Power Solution เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่เขาเพิ่มไป Skin Power Solution เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะทุกคนก็คือกลีเซอรีนกลีเซอรีนเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนแบบ humectant เป็นสาร moisturizer ให้กับผิวก็คือเพิ่มความชุ่มชื้น ช่วยลดอาการแห้งของผิวได้ ส่วนผสมตัวที่ 2 ก็คือตัว niacinamide ตัว niacinamide ตัวนี้จะเสริมฤทธิ์ในการลดการอักเสบ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับชั้นผิวได้ด้วย ส่วนตัวสุดท้ายเลยนะทุกคนก็คือตัว panthenol หรือว่าตัวโปรวิตามิน B5 ตัวนี้จะมีส่วนช่วยในการเหมือนเสริมเกราะป้องกันผิวได้ ช่วยฟื้นฟูความชุ่มชื้นแล้วก็ปลอบประโลมผิวได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยส่วนผสมทั้งหมด 3 ตัวเนี่ยทุกคนหรือว่าตัว Skin Power Solution เนี่ยเขาก็เลยตอบโจทย์สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวแต่ละตัวกันเลยว่าเฮ้ยทั้งหมด 4 ตัวที่วางอยู่หน้านี้มันคือตัวไหนบ้าง ซึ่งเขามั่นใจได้ยังไงว่าตัวนี้มันใช้สำหรับผิวแพ้ง่ายได้ เพราะว่าเขาเนี่ยได้ผ่านการทดสอบจากผู้ใช้จริงแล้วทั้งหมด 1,000 คนนะทุกคนดังนั้นเราสามารถไว้ใจได้ว่าเอ้ยตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายจริงๆ แล้วเขาทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับปัญหานี้โดยเฉพาะ โดยวิธีการดูนะทุกคนว่าเป็น product ที่ถูกพัฒนามาสำหรับผิวแพ้ง่ายเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ที่เขียนว่าตัว Dermatologist Test for Sensitive Skin ตรงนี้อยู่ ซึ่งตรงนี้มันคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าเขาได้ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังแล้วว่าสามารถใช้ได้ในคนที่ผิวแพ้ง่ายนั่นเองเรามาเริ่มที่step การล้างหน้ากันก่อนเลยทุกคน เพราะว่าการล้างหน้าเนี่ยเป็นแบบพื้นฐานสำหรับคนที่แบบ sensitive skin หรือว่าผิวแพ้ง่ายเลย ตัวแรกเลยก็คือตัว gentle skin cleanser นะทุกคน ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งผิวธรรมดาที่เป็นผิวแพ้ง่าย ข้อดีของเขาเลยก็คือเขาเนี่ยมีส่วนผสมตัว skin power solution ทั้งหมด 3 อย่างที่เราพูดไปเนี่ยอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญเนี่ยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเขาได้เปลี่ยนสารทำความสะอาดจากตัว SLS เดิมเป็นสารทำความสะอาดที่อ่อนโยนกับผิวมากขึ้นและที่สำคัญนะทุกคนคือตัวนี้ไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์เลย ดังนั้นคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้ และตัว cleanser ตัวนี้ทุกคนก็คือเป็น cleanser ที่หลังล้างหน้าแล้วอะไม่รู้สึกเอียดไม่รู้สึกแห้งตึงผิวเลยและที่สำคัญระหว่างล้างหน้าเนี่ยเขายังให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้อีกด้วย ดังนั้นใครที่ผิวแห้งอยากให้แบบเติมความชุ่มชื้นระหว่างล้างหน้าให้ผิวนุ่มขึ้นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆ เนื้อตัวนี้ทุกคนจะเป็นเหมือน lotion กึ่งเจลหน่อยๆ แล้วก็เขามีการทดสอบนะว่าคนที่ใช้ทั้งหมด 94% หลังใช้เนี่ยรู้สึกว่าผิวเนี่ยนุ่มแล้วก็แบบชุ่มชื้นขึ้นหลังใช้ตัวนี้ ที่สำคัญตัวนี้ใช้ได้ทั้งกับหน้ากับตัวนะ ใครที่แบบผิวตัวแห้งแล้วผิวตัว sensitive ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้เป็น shower gel ได้เลยส่วนใครที่มีปัญหาผิวมันนะทุกคนแล้วก็เป็นผิวแพ้ง่าย เขาก็มีตัวที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ผิวมันผิวผสมเหมือนกัน นั่นก็คือตัว Oily Skin Cleanser ตัวนี้เลยลายที่เราพูดมาทั้งหมดในวันนี้เขาจะมีตัว Skin Power Solution ก็คือส่วนผสมทั้งหมด 3 อย่างที่ช่วยเสริมชั้นผิวเสริมความชุ่มชื้น และตัวนี้มันเป็นตัวที่เขาออกแบบมาสำหรับคนที่ผิวมัน เพราะว่ามันมีการศึกษาว่าหลังใช้เนี่ยเขาสามารถลดความมันได้ถึง 29% เลย ใครที่ผิวมันเนี่ยเราแนะนำสูตรนี้เลยทุกคนเป็นสูตรที่เราชอบนะเพราะว่าเราเองอยากเป็นคนผิวมัน ส่วนอีก 2 ตัวตรงนี้จะเป็นตัว moisturizer นะทุกคนเขาก็จะมี 2 สูตรให้ทุกคนเลือกก็คือตัว moisturizing lotion กับ moisturizing cream ถ้าใครแบบเป็นผิวแห้งผิวผสมเนี่ยเรารู้สึกว่าใช้ lotion เนี่ยก็เพียงพอแล้ว แต่ในบางคนที่แบบผิวแห้งถึงแห้งมากนะทุกคนก็ควรจะใช้ตัว cream ไปเลย ซึ่งส่วนผสมที่สำคัญของน้อง 2 คนนี้ก็คือมีตัว Skin Power Solution ทั้ง 3 อย่างแบบที่เราบอกไป ซึ่งตัว moisturizing lotion นะทุกคนในเมื่อเราต้องการความชุ่มชื้นใช่ไหมเขาก็จะมีส่วนผสมที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นมาอีกก็คือตัว Avocado Oil กับ Sunflower Seed Oil นั่นเองที่จะมาช่วยเสริมเรื่องความชุ่มชื้น ตัวนี้เขาบอกว่าเขามีการทดสอบนะทุกคนว่าใช้ตัวนี้ก็คือเนื้อเบามากๆ เหมาะสำหรับคนที่ผิวมันคือจะไม่รู้สึกเหนอะหนะผิวเกินไปและที่สำคัญสามารถให้ความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง 48 ชั่วโมงเลย ดังนั้นใครที่ผิวมันอยากหา moisturizer เนื้อเบาๆคือตัวนี้เลยที่สำคัญคือเขาไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้นะ ดังนั้นคนที่ผิวแพ้ง่าย sensitive skin สามารถใช้ได้ ส่วนใครที่แบบอุ๊ยผิวแห้งถึงแห้งมากใช้ lotion อาจจะไม่พอเราแนะนำว่าควรจะใช้ตัว cream เลย เพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ 3 อย่างที่บอกไปอ่ะมันมีอยู่ในตัวนี้แน่ๆ แต่ว่าตัวที่เพิ่มเติมเข้ามาคือเขาจะไม่มีตัว avocado oil แต่เปลี่ยนเป็นตัว sweet almond oil แทนที่จะช่วยเสริมความชุ่มชื้นได้แบบมากขึ้น กักเก็บความชุ่มชื้นป้องกันน้ำระเหยออกจากผิวได้มากขึ้น เนื้อตัวนี้เขาจะมีความ creamy มากกว่าตัว lotion นะ ดังนั้นก็เลยเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งถึงแห้งมาก แล้วก็ตัวนี้สามารถให้ความชุ่มชื้นได้ยาวนานเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากแก้ปัญหาผิว sensitive skin เนี่ยนอกจากจะใช้ cleanser ที่ตอบโจทย์แล้วก็ควรจะใช้ moisturizer ด้วย เขาก็มีตัวเลือกให้เลือก 2 ตัว ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้ถ้าเราใช้ต่อเนื่องไป 7 วันนะทุกคนเราก็จะรู้สึกว่าผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นเลยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก หากใครสนใจเนี่ยมีส่วนลดถึง 120 บาทดูได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยทุกคน ถ้าอาการคุณเนี่ยตรงกับปัญหาทั้ง 5 ข้อที่เราบอกไปก็สามารถสรุปได้เลยว่าเป็นผิวแพ้ง่าย ดังนั้นคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายเนี่ยการที่จัด skincare routine ให้ตอบโจทย์กับปัญหาผิวเนี้ยมันจะเป็นการที่ช่วยแก้ปัญหาได้ดีมากๆเลย เพราะว่ายิ่งถ้าเราหาส่วนผสมที่มันแรงจนเกินไปหรือว่า active ingredient ที่มันยิ่งทำให้เกิดการระคายเคืองเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าใครผิวแพ้ง่ายเราก็แนะนำว่าควรจะนึกถึง Cetaphil ทั้งหมด 4 ตัวเลย ก็คือมีตอบโจทย์กับทุกปัญหาผิวเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งที่แพ้ง่าย ผิวมันที่แพ้ง่าย หรือว่าผิวผสมที่แพ้ง่าย ทาง Cetaphil เนี่ยเขาก็มี product รองรับทุกตัวทั้งหมวดของ cleanser แล้วก็หมวดของ moisturizer นั่นเองอ่ะสำหรับวันนี้ใครที่มีคำถามสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาผิวแพ้ง่าย หรือว่า product ตัวไหนของทาง Cetaphil นะก็สามารถคอมเมนต์ถามเราใต้คลิปนี้ได้เลย สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง EB Bahboh ด้วยนะทุกคนเผื่อเราจะมีความรู้สาระแล้วก็การรีวิวดีๆเนี่ยมาให้ทุกคนได้รับชมกันสำหรับวันนี้เรากับ Cetaphil ก็ลาไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย